เหตุผลอะไรที่ชาว K-POP ไม่เห็นด้วยกับรูป LISA BLACKPINK กับ Vivo Smartphone กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับเลยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ หลังจากเห็นรูปลิซ่ากับ Vivo คืองงมากๆค่ายปล่อยมาได้ยังไงนี่คิดมาตลอดว่ายังอยากให้ลิซ่าต่อสัญญาและอยู่กับวงและ วาย จี นานๆแต่หลังจากเห็นรูป Vivo คือรับไม่ได้เรื่องรูปอีกนานบางรูปก็สวยบางรูปก็ดูไม่ได้เลยเรื่องชุดเรื่องผมยังพอรับได้ตอนนี้คือไม่อยากให้ลิซ่าต่อสัญญาแล้วผมว่ายังไงค่ายใหญ่ๆก็สนใจลิซ่าเยอะแต่อีกใจก็อยากให้ลิซ่าอยู่กับวงไปนานๆปรับปรุงหน่อยนะ วาย จี ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ไม่เห็นมีรูปที่แย่อะไรขนาดนั้นเลยครับแต่ช่างเถอะเรื่องไม่ถูกใจโทษไว้ผีได้เต็มที่เลยเอาที่สะดวกใจครับ <laughs> ความคิดเห็นที่สองนะครับผม จริงๆค่ายใหญ่ขนาดนี้ทีมงานก็น่าจะมีคุณภาพแต่ปล่อยงานออกมาแบบผีมากดูไม่คุ้มค่าเม็ดเงินที่ทางแบรนด์ต้องจ่ายเลยน้องแบกจนหลังแอ่นหมดแล้วพวกแบรนด์ต้องรักน้องขนาดไหนถึงยอมได้ขนาดนี้ถ้าค่ายยังทำแบบนี้อยู่คือมันเป็นการลดภาพลักษณ์น้องลงมากๆระดับนี้ไม่ควรพลาดหรือทำแบบส่งๆไปงั้น ความเห็นต่อไปนะครับผม ใครจะมาด่าแฟนคลับปสดก็ช่วยนึกตามก่อนนะครับภาพลักษณ์ลิซ่าเป็นแฟชั่นไอคอนคนรอซื้อของตามเยอะมากๆเรื่องการแต่งกายแต่งหน้าทำผมเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพน้องไปแล้วไม่ใช่แค่ไอดอลร้องเต้นทุกวันนี้เขาก็ขึ้นแท่นเป็นเซเลบที่สูงขึ้นเรื่อยๆแต่ทำไมค่ายไม่ปรับตามน้องจะมาบอกเป็นความคิดน้องไปหมดก็ไม่ต้องมีทีมงานแล้วครับควรมีทีมงานดูแลภาพลักษณ์งานต่างๆก็ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันซ้ำๆโทนซีดขาวเนี่ยโทนคล้ายกันหลายงานมากหาทีมงานหรือช่างใหม่ๆมาทำบ้างอย่าผูกขาดขนาดนั้นมันน่าเบื่อผมยังเบื่อเลยบางที ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของบ้านเบสและแฟนคลับลิซ่าครั้งนี้มากเลยนะเมื่อก่อนมีปัญหาอะไรชอบบอกให้แฟนๆน้องเงียบไว้ต้องเห็นแก่น้องแต่ที่ผ่านมายิ่งเงียบก็ยิ่งแย่งานยิ่งชุ่ยภาพลักษณ์น้องสำคัญมากนะน้องเป็น จี บี เอ แบรนด์ใหญ่ตั้งสามแบรนด์อย่าว่าขนาดไอดอลเลยผู้หญิงธรรมดาอย่างเราๆถ้าผมชี้โดเดสภาพแห้งปลายเราไม่มีทางโพสต์ลงโซเชียลหรอกแล้วนี่คิดว่าน้องจะแฮปปี้กับงานแบบนี้เหรอแล้วอย่ามาบอกว่าน้องชอบเองเลือกเองหรือเปล่าไปดูงานในลิลี่ฟิล์มที่น้องทำเองก็รู้แล้วว่าเป็น professionalist ขนาดไหนหน้าเป๊ะผมเป๊ะกว่าเยอะเบื่อ วาย จี มากทำงานให้สมกับค่ายใหญ่หน่อยเถอะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ตอนนี้เข้าเว่ยดูจริงๆปีที่แล้วน้องจะมีงานที่จีนมากกว่านี้อีกแต่ วาย จี เขี้ยวลากดินอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ได้สรุปบางแบรนด์ถอดใจไม่ดีลละเปลี่ยนคนใหม่ส่วนคนที่ดีลงานได้จะเห็นว่าก่อนโควิดกับหลังโควิดคุณภาพงานต่างกันลิบลับโฆษณาจากจีนที่ไปถ่ายที่จีนสวยทุกงานแล้วพอมีโควิดคืออะไรพอค่ายฟื้นตัวได้แล้วจะถีบหัวส่งเลยเหรอทำไมอ่ะพอเป็นสามคนถ่ายให้สวยมากสามสาวสามารถไปร่วมทีมงานของแบรนด์ได้แต่ลิซ่าต้องทีม วาย จี เท่านั้นเออถ้าถ่ายสวยก็จะไม่ว่าหรอกงานดูมีมิติทุกงานแต่พอเป็นลิซ่าถ่ายไปให้มันจบๆยิ่งรายการที่ผ่านมาจะเดือนหนึ่งแล้วให้น้องจำศีลเหรอชุดขาวไม่เท่าไหร่ทรงผมอีกบางคนบอกว่าน้องชอบถ้าน้องชอบจริงๆผายมือไปที่ลิลลี่ฟิล์มเชิญชมมาตรฐานการทำงานของลิซ่าบางคนก็อย่าหูหนวกตาบอดปกป้องใครให้มากปกติเราไม่ค่อยจะเอาเรื่องดราม่าในทวิตเข้ามาพูดในนี้หรอกแต่ช่วงหลังๆมันก็เกินไปไหม วาย จี อีกสองปีหมดสัญญาไม่ต้องต่อหรอกรับรองมันดองแน่ๆเงินยี่สิบห้าล้านได้คืนหรือยัง ทำไมมันจะชาตินิยมอะไรขนาดนั้นและคนนี้ต้องเป็นคนมีอำนาจใน วาย จี พอสมควรถึงสามารถปล่อยงานช่วยๆได้ถึงทีมงานจะช่วยแค่ไหนแต่ถ้าคนปล่อยไม่อนุมัติยังไงก็ต้องกลับไปแก้ อะไรไม่ดีส่งเด็กมาออกหน้าตลอดอะไรดีๆเก็บไว้เอาหน้าคนเดียวคลิป The Movie ล่าสุดยังเสนอหน้ามาเอาหน้านะส่วนร่วมอะไรก็ไม่มีเลยสักนิดทุเรศจริงๆคิดเลยว่าเดย์วงใหม่จะมาดังเท่าแบ็คพิงค์จำคอมเมนต์หนึ่งได้ตอนนั้นคุณถีดบิ๊กแบงแย่แค่ไหนตอนนี้คุณปั้นวงเท่าบิ๊กแบงได้หรือยังมันน่าให้มากนะ วาย จี ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม มีคำในใจกับค่ายนี้เป็นหมื่นล้านคำอีกกี่ปีจะหานักร้องที่ดังขนาดนี้ได้ยอด ไอ จี ตามขนาด สี่สิบห้าสิบ ล้านวงการนักร้องว่าดังแล้วคลิปเต้นเป็นไวรัลทั่วโลกวงการแฟชั่นกลับไปได้สุดกว่าถึงขนาดได้เป็นคณะกรรมการในงานแฟชั่นใหญ่ของฝรั่งเศสที่มีแต่ตัวพ่อตัวแม่เท่านั้นแล้วรูปร่างหน้าตาก็ไปได้หลายๆโซนทั้งเอเชียอเมริกาและยุโรปมีแต่คนอยากทำงานด้วยไม่เข้าใจทำไม วาย จี ทำงานเหมือนไม่อยากให้เขาดังทำลายภาพลักษณ์ศิลปินแล้วนับวันมีแต่จะแย่ลงเรื่อยๆนะเราเห็นด้วยที่บ้านบาร์และลิลลี่ทีมมาประกาศแข่งข้อกับ วาย จี รอบนี้อย่างบ้านบาจีนพูดกันตรงๆก็รู้กันอยู่ว่าส่วนใหญ่ประเทศนี้เขาคีปเมนกันหนักมากแต่บ้านบาร์บ้านนี้ดราม่าไม่ค่อยสนมีอะไรปาสลิปสนับสนุนน้องอย่างเดียวเลยแต่รอบนี้แม่ออกมาฟาดแล้วรถแห่คงจะไปอยู่ที่หน้าตึก วาย จี เร็วๆนี้แปะรูปกับคลิปให้ดูงานถ่ายแบบกับโฆษณาของลิสในไทย production โดยทีมเก่าปี สองพันสิบเก้า แต่ทำไมมันออกมาดีได้นะฮะ ไปต่อกันอีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม อยากให้น้องคิดหนักๆในการต่อสัญญารอบต่อไปพลาดแล้วคือพลาดเลย วงการนี้ต้องการความสดใหม่ และกระแสซึ่ง วาย จี เองไม่เคยตอบโจทย์ การโปรโมทการต่อยอดก็เรียกว่าแย่ รักวงรักเพื่อนก็บอกเข้าใจได้ แต่ทุกอย่างต้องเติบโต ไม่มีทางที่จะเดินเส้นเดียวกันได้ตลอด หลังจากนี้อีกสองปี ส่วนตัวถือว่ามันคือช่วงค่อยๆลงแล้ว ถ้ายังอยู่ที่เดิม มั่นใจมากว่าโดนดองแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ผมบ่นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วว่าไม่มีลูกค้าคนไหนเขาพอใจกับการโดนมัดมือชก ให้ค่ายจัดการงาน production ทั้งหมดหรอก เสียเงินจ้างเป็นล้านล้านดอลลาร์ ยังต้องมาจ่ายเพิ่มให้ทีมโปรที่เราคุมงานไม่ได้อีก กระแสตกเมื่อไหร่เอเจนซี่เขาก็ไม่ช่วยเชียร์ ลูกค้าก็ทิ้งไปหาคนใหม่แล้ว เพราะค่ายเรื่องเยอะเกิน วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดคือ ให้ลูกค้าจัดหาทีมโปรมาทำเอง ยังไงเขาก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อแบรนด์ของเขาอยู่แล้ว และถ้างานออกมาแย่ นั่นก็เป็นความผิดของลูกค้า จะมาโทษค่ายหรือลิซ่าไม่ได้ แต่นี่รับตังค์เขามาแต่ทำงานไม่ได้มาตรฐาน มันก็เสียกันหมดสิครับ ส่วนเรื่องค่ายขัดขาชาตินิยมอะไรนั้น อันนี้เราคาดเดากันไปเองนะ ไม่มีหลักฐาน ค่ายอาจแค่ช่วยก็ได้ ไม่ได้คิดเยอะอะไรขนาดนั้น ส่วนน้องจะอยู่ต่อหรือไม่ อันนี้ไม่กดดันน้องนะ เอาที่น้องสบายใจที่สุดเป็นพอ แต่ณเวลานี้เลิกเหอะ ทีมโปรเดียวทำทุกงาน ผมอยู่วงการเอเจนซี่ ผมรู้ว่าเป็นนโยบายที่บ่อนทำลายศิลปินคุณขนาดไหน อันนี้พูดให้ทั้งวงเลยนะ ไม่ใช่แค่ลิซ่าคนเดียว ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม บ้านบาน้องเป็นบ้านบาที่ดีมากๆ มีอะไรก็จัดการเอง ไม่ค่อยเอาดราม่าในจีนออกมาให้เรารู้หรอก แต่นี่เขาคงจะสุดๆแล้ว เพราะตอนนี้ในเว่ยคนทั่วไปที่ไม่ใช่แอนตี้ เขาก็บ่นน้องกันนะ เรื่องชุดเรื่องผม เขาไม่ได้ด่าค่าย ประเด็นหลักคือเขาด่าน้อง ไม่ให้พูดตอนนี้จะให้พูดตอนไหน พูดตอนน้องดับแล้วเหรอ ค่อยพูด ไม่เคยคิดนะว่าค่ายที่มีแนวทางไม่เหมือนค่ายอื่น ค่อนข้างจะมีสไตล์ไปทางตะวันตก แต่ทีมงานบางคนกลับมาชาตินิยมใส่น้องขนาดนี้ บางคนอาจจะคิดว่าดราม่ามากไป เชิญไปดูผลงานก่อนนะ ค่อยมาออกหน้า เหนื่อยจะพูดแล้ว แต่ก็ต้องพูดจนกว่าจะได้รับการแก้ไข มันติดติดกันหลายงานจนเกินไป อย่างเห็นได้ชัด ไม่ฟังใครด้วยล่ะ อีตานี่ อยากรู้จริงๆ ใหญ่โตแค่ไหนใน วาย จี ถึงไม่มีใครกล้าคัดค้านงานของเขาเลย ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม มันเป็นสิ่งที่ควรเรียกร้อง มันไม่ใช่แค่การทรีตอย่างเดียว ไม่เท่าเทียมกับคนต่างชาติอย่างน้อง แต่ วาย จี กำลังทำลายภาพลักษณ์ของน้องจริงๆ เอาเรื่องทางฝั่งจีนก่อน แม่จีนเขาเล่ามาเลย ว่าหลายๆแบรนด์ที่ต้องการทำงานกับน้อง ต้อง cancel ไป เพราะความไม่มืออาชีพของ วาย จี หรือแม้แต่แบรนด์ที่ทำสัญญากับน้อง บางแบรนด์เขาทำ gift set พิเศษเพื่อเอาออกมาขายให้แฟนคลับน้อง แต่ วาย จี ยึกยักถ่ายรูปน้องไม่ทัน ทำงาน late จนเขาต้องไปเอารูปเก่าๆของน้องออกมาทำขาย เพราะไม่งั้นมันทำไม่ทัน เฉลยให้นะ งานดาวนี่ไง นี่ก็ซื้อ box set มาสองชุด ตอนนั้นก็ไม่เอะใจ เพิ่งมาถึงบางอ้อตอนแม่จีนออกมาบอก หรืออย่างตัวนมเปรี้ยว แบรนด์ตั้งใจจะทำรูปน้องพิมพ์บนนมเปรี้ยว แต่ก็ทำไม่ทัน เพราะ วาย จี ยึกยักอีกแล้ว จนสุดท้ายเขาก็ทำไม่ทัน แต่เข้าใจไหม แบรนด์เขาจ่ายค่าตัวแพง เขาควรได้สิ่งที่เขาจ่ายไป คือการได้ตัวน้องมาโปรโมทสินค้าของเขาอย่างเต็มที่ ถ้าใครไม่รู้ เคยมีข่าวออกมาว่าตอนปี สองพันยี่สิบ งาน Mentor งานดาวนี่ งานนมเปรี้ยว สามงาน น้องหารายได้เข้าค่ายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นส่วนแบ่งที่หักมาจากค่าตัวน้องหรือยัง หรือต่อให้เป็นค่าตัวเต็มๆ งานสามตัวกับเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน มันก็เยอะมากอยู่แล้ว แล้วดู วาย จี ทำกับน้องสิ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ